สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมมาเยี่ยมช่างโด่งเพื่อจะมาดูงานชิ้นใหม่นะครับ พอดีมาพบกับลูกค้า มารับรถ Sport Rider ได้เห็นว่าเจ้าของรถมีความถูกใจในงานไม้ และฝีมือประณีตของช่างโด่งมากนะครับ บวกกับความเป็นกันเองของช่างโด่ง จึงทำให้ลูกค้ามีความรู้สึกเหมือนเป็นพี่น้องหรือเพื่อนสนิทกันไปแล้ว ช่างเป็นภาพที่สวยงามเหลือเกินนะครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชม สวัสดีครับช่างโด่งครับ อันแน่พบกันอีกแล้ว สองสามคลิปที่แล้ว โอ้โห คนคอมเมนต์กันอยากจะเห็นนู่นเห็นนี่ วันนี้มีอะไรจะโชว์ครับครับ
มี Sport Rider เป็นเตียงนอนแล้วก็ที่เก็บของด้านด้านหลังแล้วก็ด้านซ้ายด้านขวาครับ
อ๋อ ตอนนี้เขานิยมเอารถ suv
ครับ
มาทำเป็นแบบนอน camping กันใช่ไหมครับ
ครับผม
แล้วอย่างนี้เราเวลาถ้าเกิดว่าเราเราเบื่อแล้วเราจะขายรถนี่เราทำไงครับเนี่ย
ก็ยกออกก็ปกติครับไม่ได้ยึดติดกับตัวรถ
รื้อง่ายถอดง่ายประกอบง่าย
ครับ ครับผม
โอ้สุดยอดเลย แล้วคันนี้มีคอนเซ็ปต์ยังไงครับ
ก็มีระบบไฟสองร้อยแอมป์ครับแล้วก็จะมีทีวีโซลาร์เซลล์สองเมตรคูณสองเมตรห้าสิบครับ
อ๋อ อ๋อ อ๋อแล้วก็มีรู้สึกว่าจะมี awning ให้ด้วย
ครับผมมีออนนิ่ง
แล้วในอนาคตนี่เราจะติดโซลาร์เซลล์ไหมครับ
ติดครับ
โอ้แสดงว่าเรามี สองสาม ระบบเลย
ครับผม
แล้วอย่างนี้มี plug-in ไหมเวลาที่เราติดองค์ติดแอร์ในอนาคต
ต้องมีครับนะก็ต้องมี
ต้องแน่นอนครับอันนี้แล้วแต่เจ้าของรถเขาเนาะ
ครับผม ครับผม
จะเป็นยังไงเชื่อไม่เชื่อเดี๋ยวเราตามไปดูกันครับ
ครับที่เห็นอยู่นี่คือ Sport Rider เกียร์ manual นะครับ เครื่อง สามพัน
โอ้นี่เป็น โฟร์ wheel drive หรือเปล่าครับ
ครับผม
โอ้ถ้างั้นเรามาดูภายนอกกันก่อนดีกว่า
ครับผม เชิญเลยครับดูครับ
ที่เห็นนี่ awning ขนาดเท่าไหร่ครับเนี่ย
สองเมตรคูณสองเมตรห้าสิบครับ
อ๋อสองเมตรคูณสองเมตรห้าสิบ
ครับผม
โอ้สบายๆเลยเวลาตั้งแคมป์นะครับ งั้นเดี๋ยวเรามาดูข้างในรถกัน
ครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูภายในกัน ครับ
โอ้สวยงามมากเลย เป็นยังไงครับ present ให้ผมดูหน่อยดิครับ
ครับอันนี้ก็จะเป็นลิ้นชักเก็บของนะครับ
อ๋อเก็บของเล็กๆน้อยๆอ๋อเราเปิดข้างบนได้เลยใช่ไหมครับ
อ่าเวลาเวลาฝนตกเราไม่ต้องลงมาเราเปิดข้างบนเลย ครับผมอ่าตรงนี้ก็เป็นใส่ของสามช่องนะครับผมเราจะวางแก้ว วางขวดได้ครับผมนี่ก็เป็นที่ ติดทีวี ครับเดี๋ยวเรามาดูด้านในกันนะครับว่าใช้อะไรได้บ้าง นี่นะครับ
ตัวนี้เป็นส่วนของการเก็บของใช่ไหมครับ
ครับผมสามช่องครับผมอันนี้ก็วางขวดน้ำ
อ๋อ เก็บของเล็กๆน้อยๆได้วางขวดน้ำได้
ครับผม
แล้วด้านนู้นล่ะครับ
อ่านี่ก็เหมือนกันครับผม
โอ้ เก็บของได้เยอะเลยทีเดียว
ครับผม
แล้วส่วนที่ผมเห็นข้างหน้านี่อะไรครับ
อันนี้จะเป็นแผงทีวีครับ ติดขาทีวี
อ๋อ ในอนาคตจะมีการติดทีวีใช่ไหมครับ
ครับผม
แล้วในส่วนของพวกนี้เป็นการเอาไว้เก็บ
อ่าเก็บของเวลาฝนตกเราไม่ต้องลงจากรถครับเราเปิดด้านนี้ได้เลย
อ๋อ เก็บพวกออนนิ่ง เก็บพวก
ครับผม
อุปกรณ์เครื่องครัว
ครับ
เก็บอะไรได้เลยใช่ไหมครับ
เครื่องครัวเสื้อผงเสื้อผ้าอะไรเก็บได้หมดเลยครับ
โอ้โห สวยงามมากเลย
ครับผม ครับเรามาดูด้านท้ายรถกันครับดูภายในด้านท้ายนะ
อ๋อ เรานี่เราเปิดตัวล้อไปก่อนนะครับ
ครับผม
โอ้ เป็นพื้นที่เรียบง่ายเลย
ครับผมอันนี้ก็จะเป็นลิ้นชัก สองใบดึงออกมานะครับผม
อ๋อ อันนี้ก็เก็บของได้ทำครัวได้
ครับผม
ถ้าเราอยากจะ โอ้ ลึกขนาดนู้นเชียวเหรอครับ
ครับ
โอ้ เข้าถึงข้างในด้วย แบ่งเป็นชั้นเรียบร้อยเลย
ครับผม
อ๋อ เก็บได้ทั้งช้อนส้อม ทั้งจานทั้งพวกเตาไฟใช่ไหมครับ
ครับผม ฮะ
แล้วในส่วนข้างในนี่แหละครับ
อันนี้ไว้เวลาฝนตกเราไม่ต้องลง หยิบของในนี้ได้เลยครับ
อ๋อ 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 เรามีลูกเล่นเนาะ
ครับผม
ในส่วนนู้นก็เหมือนกันใช่ไหมครับ
ครับเหมือนกันครับ
เอ๊ะ ที่ผมเห็นตัวนี้เป็นชั้นอะไรครับ
ตัวนี้จะเป็นพวกเก็บเครื่องกาแฟอะไรนะครับวางข้างบนก็วางโทรศัพท์ได้
อ๋อเก็บกาแฟได้
ครับผม ครับผมชั้นวาง
ชั้นวางได้ โอ
ครับผม้
แจ๋วเลย
ทีนี้เรามาดูในส่วนของลิ้นชักท้ายรถกันนะครับ ว่าใช้ประโยชน์ได้เยอะไหม อ่านิดหนึ่งใบนะครับ
อ๋อ
อ่าแล้วข้างล่างก็มีที่พักของ
โอ้ อย่างนี้ดริปกาแฟได้สบายเลยนะครับ
ได้เลยครับได้ ครับลิ้นชักจะยาวมากเลย ประมาณเมตรกว่าครับ
ข้างใน ข้างในความกว้างของลิ้นชักประมาณเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้ความกว้างประมาณสามสิบเซนครับ
อ๋อ แล้วก็ลึก
ลึกเมตรยี่สิบครับ
หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนนะโอ้โห
ครับผม
สบายๆเลย เก็บของได้ทั้งเตาไฟ ทั้งจาน ทั้งชามช้อนอะไรได้หมดเลย
ครับผมครับ
และที่สำคัญนี่นะครับ ที่สำคัญคือในส่วนของการที่จะมาสามารถ ที่สำคัญในส่วนนี้สามารถที่จะมานั่งทานกาแฟหรือ
ได้ครับได้
มานั่งในในส่วนของทานอาหารท้ายรถก็ยังได้นะครับ
ครับผมเวลาเก็บแล้วก็ดันเข้าไปเลย
โอ้ง่ายมากเลย
เป็นลิ้นชักซ่อนอยู่ในนี้ครับผม
โอเค ช่างโด่งครับ ถ้าสมมุติว่ารถคันนี้เขาอยากจะขายเนี่ย เราจะเอาเอาเอางานไม้นี่ออกยังไงครับ
ได้ครับก็เป็นยกออกมันจะเป็นสามชิ้นส่วนนะครับส่วนแรกก็เป็นตัวเตียง ครับยกออกด้านท้ายได้เลย
อ๋อ สามารถยกออกในส่วนด้านท้ายได้เลยใช่ไหมครับ
ครับผม
อ๋อ เราทำสำหรับรื้อง่ายถอดง่ายประกอบง่ายนะครับ
ครับผมครับ ครับส่วนประกอบตัวนี้ก็จะมีสามชิ้นนะครับคือตัวเตียงแล้วก็ตัวกลางแล้วก็หัวเตียง ครับยกออกได้หมดไม่ยึดติดกับตัวรถ
อ๋อ อ๋อ แสดงว่าตรงเนี้ยตรงกลางนี้ก็สามารถที่จะเอาออกได้ใช่ไหมครับ
ได้ครับได้
และในส่วนของส่วนหน้านี่ก็
ยกออกได้
สามารถยกออกได้ใช่ไหมครับ
ครับผมตัวนี้ก็เอาออกได้หมด
โอ้โห โอ้ถอดง่ายรื้อง่ายประกอบง่ายจริงๆ
ครับผม ครับ
โอ้ perfect มากเลย
ครับถ้าเราไม่ใช้ก็เก็บตัวนี้ไปก่อนได้
โอ้เยี่ยมจริงๆ โอ้โหครับช่างโด่ง ดูรู้สึกเรียบง่ายเก๋ดีนะครับแล้วก็ถอดง่ายรื้อง่ายประกอบง่ายเวลาที่เราไม่ต้องการใช้เราก็สามารถทำได้
ครับ ครับ
เวลาเราออกไซต์เราก็หาที่นอนหรือเป็นท็อปปิ้งอะไรมาวางก็สามารถนอนสบายใช่ไหมครับ
ครับ ครับผม
และอย่างนี้ใช้ระยะเวลาเท่าไหร่ในการดำเนินการครับ
ประมาณสิบวันครับ
โอ้สิบวันเอง
ครับผม
โอ้ เร็วเนาะอย่างนี้ใครใจร้อนอยากจะเที่ยวหน้าหนาวนี่ก็ดำเนินการได้เลย
ครับผม
รถคันนี้ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ครับ
ประมาณสองหมื่นต้นๆครับ
อ๋อประมาณสองหนึ่งต้นขึ้นอยู่กับอะไรขึ้นอยู่กับไม้
ครับผม
ขึ้นอยู่กับระบบไฟ
ครับระบบไฟคือระบบไฟนี่มันต่างหากแยกออกไปต่างหากระบบไม้อย่างเดียวครับผม
อ๋อเรารับเราดูแลงานไม้อย่างเดียวใช่ไหมครับว่าระบบไฟว่าไประบบน้ำว่าไปใช่ไหมครับ
ครับผม ครับ ครับผม ครับผม
โอ้โหแล้วอย่างนี้ถ้าเกิดผู้ชมสนใจจะติดต่อช่างยังไงครับเนี่ย
ก็เฟซช่างโด่งอยุธยาครับเพจ People Build In
แล้วเบอร์โทรศัพท์
ศูนย์ แปด ห้า เก้า ห้า หก สอง หก ศูนย์ ห้า ครับ
โอ้ครับท่านผู้ชม ต้องวันนี้ต้องขอขอบคุณช่างโด่งมากเลยนะครับพยายามที่จะหารถใหม่ๆแปลกๆใหม่ๆมาให้เราดูเรื่อยๆนะครับและถ้ามีคราวหน้านะมีอะไรดีๆนะอย่าลืมบอกผมนะ
ครับผม
เดี๋ยวเราจะให้ท่านผู้ชมได้ชม ท่านผู้ชมครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับหรือถ้าอยากจะคอมเมนต์เรื่องอะไรอยากจะให้เราตามไปดูที่ไหนหรือมีรถสวยๆที่ไหนเนี่ย บอกผมกับช่างโด่งเดี๋ยวเราจะไปทุกที่ที่มีทาง
ครับ
นะครับวันนี้เราสองคนต้องขอลาไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ